โอ้รถดำ ป้าเบิ่งรถดำ
สี่กิโล
อือหือ อือรถดำรถดำ รถดำเบิ่งรถดำพี่น้อง
หนึ่งก็พันยี่สิบบาท
บึ้ม ดำ สิพากันมาสอนขี้ขี้ตมเพียงข้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
เริ่ม ประกาศลงดอก
ขี้ตมเพียงข้อได้นี่สิลงไปเลย
ประกาศลงดอก พี่รถเก่ง
ไปไปลบขึ้นลบขึ้น อ่าพี่น้องไปมาหากินหาอยากครับผม มาเบิ่ง พ่อเราหว่านแห หาปลา ขาวหน่อย ไปเฮ็ดปลาแดกประจำ เจ้าจกเก็ดแก้มลิงนะ แก้มลิงแม่น้ำมูล เนี่ย บรรยากาศทีมงานเขาเจ้า ทีมงานนี่พอแล้ว อ่ะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะสิได้สิได้หยังแหน่มันสิได้หลายหรือบ่หลายเนาะไป สอนใส่ สอนใส่ น้ำเลิกปานนี้นะแม่จะไปสอน น้ำบ่เลิกโพดบ่
เออ
พอละวัน อึ๊บ อือหือ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง
เฮ็ดเทียบมาสอนเตี๋ย
ใส่พ่อยกเบิ่งด้วย
ยกขึ้นด้วย
ติดบ่
ติดอยู่ตอนนี้
โอ้เห็นบ่พี่น้อง ปลาขาวหน่อย
เอาไปข้างนอกเตี๋ย
ปลาขาวหน่อยปลาขาวหน่อย
อยู่มานั่น
น้ำไหลคือดอกเว้ย
ปลาเทศคุ เทศวิ่งนี่
โอ้พุ่นฮะพุ่นเขาเจ้าว่านตุ่มกัน
ใบสองก็ได้กลับไปใบสอง ที่เขาไปละหมู
พอเรามาก่อนเลย
แห่ใดเถอะ แห่ใดเถอะ
ได้ไปยังไงพ่อใหญ่
ปลาขาวนี่วะ
นี่แต่ปลาขาวบ่
อืม
โอ้ปลาขาวใส่กำลัง ตะหักตะหักพี่น้อง
เออ
นี่ สองนิ้วเนาะ ตัวประมาณสองนิ้ว เอาไปยังกินไว้ไงไปปลาแดกบ่
ปลาแดกแน่เฮ็ด
เนาะ
ต้มกินมื้อเว้นนี่แหละ
อืม ต้มสดๆนะสดร้อนๆ
เออ มันฮ้อนนี่แหละ
ผมอำลำ
ว่านนี่คักตัวเต็มนี่เลยนี่
เต็มไหน
เต็มแหนี่วะเออ
เต็มแฮเลยบ่น้องนี่อยู่บ่
น้องนี่วะ
อืม
ว่านนี่ พากันใหญ่มาจากหนองพูนมา ฟันสองบาทบาทสองถือกเว้ย
เออปลาหลายเนาะ
มันได้นี่
มาที่พุ่นน่ะ
มันได้มันดอกมันนี่
เวลานอกเยอะเลย
นี่จะใส่นี่เลยปลา ปลาขาวเนาะเอิ้นปลาขาว
ว่านไหนไปเลยว่าน
ว่านบ่เต็มโฟมซ้ำถือสองบัง
มึงเนี่ย
ถือสองบัง อันนี้มันหน่อยตัวนี้บังเดียวนั่น เครื่องทงเพี้ยวนี่วะเออเครื่องเครื่องท
เนี่ยก็งอม
อืม
งนี่วะบังเดียววาน
ยังต้องเคี้ยวเลย
มาสั่นงามง่วมเลย
เอาไปใส่ นั่นวานนี่ ใส่โฟมสองบังเลยเก็บเต็มโฟมใหญ่นั่นวะ
อืม
เมื่อวานนี้
จะเป็นโลเลยเนาะบ้านที่นี่
เตี๋ยเอามือนี่เตี๋ย
โอ้โหฟังพุ่น จะตายไปทีเดียว ยันเนาะตก แย่งต้น คนเขาเต็มแหอยู่
ภาพบรรยากาศพี่น้อง เป็นในห้อยครับวันนี้ อ๋อ กล้วยเต็มธง
น่าจะมีไม่มี
บ่ปล่อยให้เสียโอกาสพี่น้อง พูน พากันเคลียร์หากบ เบิ่งพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่ง แตนนี่หนึ่ง
ค่อยๆดึงกันดึง
พุ่นสอง พี่สาม
ดึงง่ายจังฮะ
ป๊าดแตนกกหนึ่งสามสามหั่ง มีอีกบ่ อู้ คักอีหลีแต่ล่าม โอ้ไปไปเฮาหนีหนีอยู่บ่ได้ดอก ใส่หอย
เนี่ยหอยขมลูกตัวเนี่ย
หอยขมหอยขมมาเลย
หอยจุบเฮานี่บ่
หอยจุ๊บ
หอยขมใส่
ปลาไอ้ตัวใหญ่แต่แตน
ใส่บ่อ้วนบ่
ทุกจักอ้วนเลยเนาะ
อ้วน หนามันเต็มอยู่
อ๋อ
เดือนมืดมันเลยอ้วน
เอาแม่น้อยใส่กล่องแน่นั่นฮะ
ฮะ
เอารูปแม่น้อยใส่กล่องแน่
มาโชว์กล้องดู เออ
โอ้อ้วนอยู่อ้วนอยู่
หอยหอยหอย
น้าน้อย
หอยค่ะหอยค่ะ
นี่ป๋าบอกแต่ออกจากไม่วุ่นวุ่นเลย
ไปหากบก็บ่มีพอตู้ เพราะแต่หอยแหวะอ้วนเดียว
อืมใส่เบิ่งปลาเพิ่น
ปลาขาวแม่โอ้ย
ใส่เบิ่งปลาพ่อใหญ่ ใส่ได้บ่ ปลาขาวหน่อย
ไหน
อืมพ่อใหญ่
เออเราได้อยู่ดิ
ก็พอได้อยู่
อือ
บาทละสี่ห้าตัวอยู่เนาะ
เดี๋ยวสิได้กิน
ค่อยๆหาโอ้ได้หอมปลาคอตัวนี้พ่อใหญ่นี่ ปลาคอหน่อย ปลาอีเดือดก็ได้แม่นบ่เอาปลาขาว หากินไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ว่าพออ้วนละวันได้ลายเต็มเต็ม
โอ้ยเอาจนค่ำเนาะเมื่อวานไหมต้องกลับบ้าน ภาพบรรยากาศ ประมาณทางปูนเขาเจ้ากำลังขุดหลอก ขุดหลอกแก้มลิงพี่น้อง ยาละมวนนี่หยังกันทางนี้
ปลาปลาคอมันนี่มันมันลบไปลบมาไปจับ
ปลาคอกับปลากวน ปลากวน
โอ้ย ใช่ละ
อะไรอยู่ในเงาไม้เนี่ยปะ
นี่แหละ
ใช่
อะไร
โอ้
นี่ที่พ่อแตกสวดๆแล้วโอ้ย
ปลาคอเนาะ ตัวบอกไงเลยปลาคอ
โอ้ย
โอ้งมป่าเฮ้ยโชว์เนี่ยยายโชว์ใส่กล่องดู โอ
งมปลาอะไรมา
้งมจับมือเปล่าจับปลาพี่น้อง จอดปะ
ไปได้เบิ่งมันยังทิพย์แท้เรามาเลี้ยง
ปลาคอเห็นตัวใหญ่เนาะอยู่ในนี่นะบอกหลายตัว ไม่ได้เลย
โอ้ย
เอาสุยางที่ขวางหน้า
ของหน้าเอาหมดเลย
ดัดปลายดู
ตำสมหมูต้มหมูหอยเนาะเฮา
นี่ นี่นี่
เนาะน่าหน่อย
ดัดปลาดู
อืมอืมจุกเอา
จริงกับเจ้ากันจังไปเลย
นี่สิว่าเขาติ
อ่ะ
เขาอีกแล้วสิ
เห็นบ่ล่ะ
ปลา
มันสิบ่แล่นหนีทางอื่นบ่ปลา
แตกสวดสวดอยู่เนาะโอ้ย
อู้ไปแล้วนะน้อยไปแล้ว
ไปทางไหน
ไปทางเจ้าเลยอือนั่นนั่นนั่น
ไหน
นี่แหละอยู่ในเงาไม้นี่ นั่นอยู่นี่แหละอ้าวฉันแหละเออ
เอาวิ่งมากขึ้นนี่ วิ่งเอามาวิ่งมาจนสุด
มือเปล่าจับปลาพี่น้องอืม
นี่จะสมปลาแซ่บ
ปลาขาหน่อยกันแดดนี่
โอ้
พูนยายผุนก็ได้เห็นบ่
ซิวซิว
ได้ผู้ละโตได้ผู้ละโต
ซิวก่อน
ซิวเดียว
นี่เด้
ไม่
ไม่
<laughs>
ไม่ อู้เต็มนี่เลยวะ ปลาขาวไหม
จะจะรู้เวลาเมียทิพย์
ฮะ
มันอยู่ในเงาไหมปะ
เฮียน
อ
บ่หลายเลืย
ม
ไก่วุ่นๆเลยตึ้งตัวหน่อยตัวใหญ่แม่น่ะหน่อย
โอ้ยหาหอยน้ำปลอมเลยนี่ ฮะ
ตึ้งตัวหน่อยตัวใหญ่เลย
ปลามันคือหลายแล้ววะ เขาเจ้าว่านแหทีหนึ่งห้าวขึ้นมาจะได้สิบตัว
เฮ้ยหลายกว่านั้นคุณลังเทียพ่อใหญ่จอยเต็มเผาดินว่าซั่น
เออ
พ่อใหญ่จอยว่าพ่อใหญ่หำได้หลาย
น้องนี่เคยมาว่านไปนี่
หลายเสียแล้ว
หลายเที่ยวแล้ว
หลายเทียแล้ว
นี่ขนาดหลายเที่ยวเลยเด้นี่เนาะ
เออ
โอ้
หลายเทียแล้ว
พ่อกับเมานี่ตัวบ้าน
เพิ่นนี่ก็ได้หลายไปจน
นี่พ่อกับเมานี่ตัวบ้าน
เทละ สิบโลสิบโลเว้ย
น้อยโพดเนาะ
ไม่
พูนยายโอ้ยายเราจับมือเปล่าพี่น้องเลย
ยังอีกละไม่ใช่นี่เลย
แน่นอนดี
ออกไปเสีย
ขนาดทำมาเอาแต่น้อย
เฮ้ยพี่น้องมาเก็บปลามา คนหวาน คุณพ่อคุณพ่อ <laughs> โอ้ตัวใหญ่อยู่นี่ อันนี้ปลายังพอปลาขาวบ่
เพี้ยน
ตัวเพี้ยนดินี่ ปลาขะแยงก็มี ปลาขะแยง
แต่น้ำบักจับเต็มเลย
ใส่น้ำบักจับ
นี่ดี สามเงียงสี่เงียง
หยังบาน
น้ำจากในน้ำน่ะนะ
อืม
หอยใหญ่ๆจ้ะ
อ๋อบักกะจับ
โอ้
อือบักกะจับ
ไปว่าอยู่
เหยียบเข้าไปจะเป็นไดนี่
เออได้บ่วง
หยังมัน
บักกะจับก็มี
ได้บ่วงออกแล้วเนาะ
ส่งหวยมาดัก
บักกะจับ เนี่ย
โอ้ น้ำก็จับนะ
เออเฮ้ย
น้ำมือปะ คือยังบ่
เอาเก็บไปมานี่
บ่แม่นปลาอะไรน้ำนั่นน่ะ
เออ
น้ำคักไอ้เนาะเต็มเลย นั่นเต็มเลย
ดี
น้ำจับ
ที่สลัดออกคน
จับสิบคน
ไล่ทั้งกวนทั้งพุ่นมันก็มาทั้งผีเนาะน้ำ
ปลาไหลเนาะ บ่เอามือเปล่างมบ่ได้จน ยายนี่ เอามือเปล่าจับ ข้าก็เหียอีก
ได้คือกัน
มันอยู่ในหลุม
จับตามห้อยดี
อืม
ว่าจะกลับบ้านมันว่าเสียบ่เหรอ นอนอยู่นี่ดิ
เอ้า
ดินดองแดงดองแดง
ใส่ปลาคือบ่เห็น
อ๋อ ว่าห่าวขึ้นมาก็เต้นดองแดงดองแดงอยู่
แม่ดีไอ้น่ะ
บ่กินข้าวเช้า
ตอนใหม่ก่อนว่า
ว่าไปหลายตัวเลยวะหลายไหมคุณน่ะ
อืม อืม
โอ้สร้างน้ำดิ
คุณน่ะ คุณน่ะ ไปหาตัว
นัด มาก่อน
ปลาขะแยง
ใส่ครัวเพิ่นมาอย่าง
พูดดิ
ยังไงหนึ่ง
ครับ
เนี่ย
ม่วนคักเนาะเพิ่นสองคนนั่นน่ะ
บ่ถึกเราสิดอก ถึกเราแห่งสิคักกว่านี้อีก
เพิ่นม่วนคักเด้สองคนเพิ่น ใส่ได้บ่นี่ห้องไว้ๆนี่ได้บ่
ได้โอ้ยลุกมือได้หาตัว
ท่านเห็นรถแข้งวะ
ทางนี้ก็เก็บใส่ถุง
นี่ขี้ตมเนาะ
มันตัวใหญ่เห็น
นี่
นี่โตเฮ็ดปลาแดกปลาจอมกำลังดีเอ้ยเฮ็ดผสม ผสมหน่อย หอยหอยตัวอ้วนๆเด้
เอาอยู่ติ
บ้วยแม่เราเก็บบ่เก็บนี่นี่ตัวหนึงแม่
นี่
หอย แม่น้อยเราเก็บเอาอยู่
โอ้เดี๋ยวตัวเดียวขอรอ
ใส่เพิ่นเพิ่นขาดจังใดอ่ะ เพิ่นขาดจัง
เอาบ่หอยเจลี
เอา
จอยวานเอาเบิดแล้ววะ
ไอ้ยายยายโซ่เบิ่งปลาหยังล่ะปลากาบ่ ปลาดำกา
รัดทั้งนั้น นี่ช่วยทั้งนี้ปลา
โอ้ปลาดำกาพี่น้อง ปลาดำกาหน่อย
โอ้ ปลายการ
เอา
ดึงแม่ไม่ได้เด้
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
ปลาคอเพิ่นว่ารัดรัดเอาซอยกันรัด
โอ้โหมีเขามานี่
ไอ้อิหยังเต้นดอง
นี่
ออกแล้วออกแล้ว
ออก
เออระวังใหม่นั่นแหละ
มันอยู่จะเกียนี่แหละ
จกๆก็ระวังใหม่นี่
คอยดีได้มีอาทิตย์
ออก
หางมัน
พี่มันออกไว้เท่าสิ
โอ้นั่นไปอาลาดพุ่นไปแล้ว
มันมึน
พี่มันเอาขาข่อยออกไปสิ
โอ้ตัวบักไงเลย
เมียบเลยเหรอคะ อืม
บ่เห็นป่า
คือว่าเห็ดเปล่า
นี่หำ คือบ่เห็นป่า พี่ พี่
มีแต่ไม้อันหยัก
ที่มนไปใส่เดิน
โอ้ได้อยู่นั่น คืออยู่ โอ้
ได้จู
ได้เป็นเกือบเศร้ามัน
ปักคือปักอยู่ดีแท้ล่ะ
วานสงสัยสิได้ตัวละเออเฮละห้าสิบตัวมั้งสิได้หลายอย่าง
ว่ามันสิบเกือบยี่สิบโลวะว่านเอาไป เต็ม เต็มไอ้กะลังเลย
เอาโมงมาใส่
เคยได้ลูบไปน้ำแหนี่
ปลาขะแยง
บ่กินแล้ววะ
พ่อกินข้าวไปนี่
บ่หลิว
แต่เช้าเนี่ยนะ
อือ
ไม่เห็นว่าเห็นแต่ว่าไปตัก ตักมาบ่
ฮึ
ห่อมาบ่
บ่ได้ห่อซ้ำ
ข้าวเหนียวต้อง
ก็นั่งกินนั่นอิหยังมื้อเช้านี่
เห็นพอกินบ่
กินปลาที่จะคาถ้วยนั่น
อือฮึ